เนี่ยนะคะ พ่อใหญ่ทองคำสุดหล่ออะ ตกมันนะคะ แล้วก็ขาบวมนะคะ ขาซ้ายด้านขวา แล้วก็ขาขวาด้านหลังนะคะ บวม น้ำมันอาบแก้มเลยนะคะ สาเหตุที่บวมคือแกเอาน้ำพ่นใส่ขาแกบ่อยๆนะคะ น้ำในอ่างนี้นะคะ เพราะว่าทำให้พื้นแฉะนะคะ มันก็เลยทำให้ขาบวมได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ตกมันด้วยนะคะ สู้ๆ เดี๋ยวก็หายพ่อ อดทนสู้นะคะ ยังก็ใจดีเหมือนเดิมนะคะ ตกมันก็ยังใจดีน่ารักเหมือนเดิม มุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งเนาะพ่อเนาะ แล้วพ่อใหญ่เนาะ มุ้งมิ้งเนาะ โอเค เห็นไหม ออกจะขึ้นสีน้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าเปียกน้ำ พ่อเอาน้ำใส่ดุมาก กินให้อิ่มอ่ะ อ่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ด้วยนะจ๊ะ ขอหัวใจเยอะๆนะ พ่อพ่อบอกขอหัวใจเยอะๆ หรือพาเล่นน้ำ ขอหัวใจเยอะๆนะ พ่อบอกนะ เป็นกำลังใจให้ช้างตกมันด้วยนะครับนะคะ